เข็นฆ่าประชาชนนับล้าน ชีวิตที่เหลือ ไร้ความหวัง กระเสือกกระสนหอบสังขาร มุ่งหน้าสู่แผ่นดินเพื่อนบ้าน ประเทศไทย
ที่จำได้ตอนนั้นอายุประมาณสามขวบ หนีออกจากกัมพูชา
มาเดินมาเดือนหนึ่ง เต็มๆก็เลยมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนี่
ไม่มีเลย มีแต่เสื้อผ้าสองสามชุด มาถึงเมืองไทยก็กำนันผู้ใหญ่ก็ให้ข้าวสารให้อะไรกิน
ครับสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ กำลังเลื่อนคลิปมาพอคลิปนี้ของผู้ขา แอดมินนะครับโดนที่นั่นที่จะมา พบมาเจอกับเพื่อนๆ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ห่างหายไปโดนไปนาน ก็บ่ได้มีเวลาเวลามา พบเจอกับพี่น้องเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นั่น พอสมควร ประมาณเกือบเดือนหนึ่งเนาะอย่างไรก็ตามครับแอดมินนะครับวันนี้ถือโอกาสมา พูดคุยกับเพื่อนๆ นะครับที่ติดตามรับฟังรายการของ เอ่อช่องของลูกทุ่งเมืองชลอยู่ในตอนนี้ ครับแอดมินก็ได้เลื่อนคลิปมาพ้อนะครับเจอ นะครับเกี่ยวกับพวก ประเทศกัมพูชา ได้ยั่วยุ ได้ทำร้าย นะครับสิ่งต่างๆหรือกระทำในสิ่งที่ บ่สงบ กับประเทศไทย โดยเฉพาะสำคัญก็คือเผา นะครับศาลาร่วมใจ นะครับอีกที่สองก็คือ ทำร้ายขึ้นไปร้องเพลงชาติเพลงปลุกใจ อยู่ที่ นะครับปราสาท นะครับ เอ่อเมืองธมหรือว่าปราสาท ตาเมืองธมนี่แหละอยู่ที่อำเภอพนมดงรัก อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ นะครับ แล้วก็มีการยั่วยุครับท้าทาย กองทัพไทยอีกต่างหาก แอดมินได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าหดหู่หัวใจมากที่เขมร ได้เหิมเกริม ก้าวร้าวและกระทำในสิ่งที่บ่เหมาะสม บ่อยู่เหมาะๆแม่ๆบ่สมเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อประเทศไทย แต่ว่าแอดมินนี่คิด เพื่อนๆ เอฟ ซี จะคิดคือแอดมินหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าหากว่าท่านคิดเหมือนแอด มินก็ขอให้ท่านคอมเมนต์ นะครับมาหาแอดมินด้วยนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกด้วย การที่เขมรจะเหิมเกริมนะครับ ซึ่งแอดมินคิดว่า นะครับมีกลุ่มหนึ่งที่ ให้การสนับสนุนและ ยั่วยุ เพื่อจะให้ เขมรนี่เปิดศึกกับประเทศไทย นะครับ ประเทศนั่นก็คือประเทศ เพื่อนบ้าน หรือใกล้ๆกันกับประเทศไทยเฮา อย่างน้อยสามประเทศ ที่มีความคิดและแนวคิด อยากจะสร้างความปั่นป่วน ให้กับประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่เจริญ พัฒนารุ่งเรือง ซึ่งทำเอาให้นักท่องเที่ยวนี่ครับ ติดอกติดใจบ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทางยุโรป เอเชีย ต่างคนต่างประเทศก็ล้วนแล้วแต่เขามาเที่ยวประเทศไทย ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก นั่นก็คือประเทศไทย นะครับ เพราะฉะนั้นจึงทำลาย ระบบการท่องเที่ยวของประเทศข้างเคียง อย่างมาก ขาดผลประโยชน์อย่างมาก อีกประการหนึ่งถ้าประเทศไทยได้รับความสงบเรียบร้อย ก็เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวได้รับความนิยมอย่างมากอย่างสูง เพราะฉะนั้น จึงแสะ ทำทุกอย่างเพื่อทำลาย ระบบการท่องเที่ยวของประเทศไทย นะครับ แล้วก็มีประเทศนึงครับประเทศน้อยๆดอก คุยโว้โอ้อวด โดยเฉพาะ กองทัพ หรือทหารบางบางกลุ่ม ของประเทศข้างเคียงของประเทศไทย ถ้าเขมรรบกับไทย จะไปช่วยจะมาช่วยประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็คือความ ที่ทหาร ขี้กระตือกทุ่มนี้นะครับได้กล่าวมาใน ในคอมเมนต์ นะครับเพราะฉะนั้น ประเทศไทยเป็นประเทศที่เจริญพัฒนา จึงทำให้ นักท่องเที่ยวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปเอเชีย หรือทุกประเทศในโลกนี้ ชื่นชอบประเทศไทย เพราะประเทศไทยมาแล้วมีทุกอย่างให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นห้างไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง สะดวกสบาย บ่ว่าจะเป็น ทรัพยากรมนุษย์หรือประชาชนคนไทย ให้การต้อนรับกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีการพูดจา การเคารพนับถือ ให้เกียรติกับคนต่างชาติ นั่นคือ นิสัยของคนไทย อีกประการหนึ่งไม่เคยเอารัดเอาเปรียบ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารแท็กซี่ตุ๊กตุ๊ก นะครับไม่เคยเอาเปรียบนักท่องเที่ยว และมองให้นักท่องเที่ยวเป็นบุคคลสำคัญที่สุดอันนี้คือ บุคลากรของประเทศไทยก็ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจข้าราชการ ก็ให้การดูแลกับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้น การคมนาคมของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็น นะครับ ถนนหนทาง หรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนมากจะอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง จึงทำให้นักท่องเที่ยวทั่วโลก ให้ความสนใจกับประเทศไทย แล้วไปสร้างระบบ นะครับทำลายระบบการท่องเที่ยว ของประเทศข้างเคียง ถ้าว่าจะทำลายคงไม่ใช่ แต่อันนี้มันเป็น สิ่งที่นักท่องเที่ยวพอใจจะมาประเทศไทย ทำให้ประเทศข้างเคียง ได้รับความเดือดร้อนลำบากในการท่องเที่ยวขาดรายได้พูดง่ายๆ ก็เลยให้เขมรนี่ครับเป็นเครื่องมืออีกแบบนึง ช่วยแซะ ช่วยทำ อะไรก็ได้ขอให้ประเทศไทยไม่สงบอันนี้แอดมินคิดแบบนี้ ส่วนท่านเพื่อนๆ เอฟ ซี จะคิดอย่างไรนั้นสุดแล้วแต่ท่านนะครับถ้าท่านคิดอย่างไรก็ขอให้ท่านคอมเมนต์มาบอก แอดมินด้วย นะครับ สิ่งต่างๆที่เขมร นำกองทัพเข้ามาประชิดชายแดนของประเทศไทย นะครับ สร้างแสนยานุภาพให้กับประเทศไทยต้องมองเห็นอาวุธยุทโธปกรณ์ ส่วนที่ท่านนำมานั่นนะ ถ้าแอดมินคิดนะ มันเป็นของเด็กเล่น มันเป็นของแค่เด็กเล่นแค่นั้น นะครับท่านลองไปดูคลิปนี้ก่อนว่าจะเป็นอย่างไร นะครับไม่ว่าจะเป็น รถถังหรือยานเกราะนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นทหารหรืออะไรก็แล้วแต่ของกัมพูชาหรือว่าเขมรเนี่ย กับแสนยานุภาพของกองทัพไทย มันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรเพราะฉะนั้น มีทหาร ประเทศหนึ่งบอกว่าถ้ากัมพูชารบกับไทยแล้ว เขาบอกว่าเขาจะมาช่วย อย่าลืมนะ ประเทศไทยเนี่ย มีพันธมิตรมาเป็น สองสามร้อย ปี นะครับ นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา รัสเซียญี่ปุ่นเกาหลีใต้ แคนาดา เยอรมัน และอีกหลายๆประเทศ นะครับที่เป็น นะครับพันธมิตรกับประเทศไทย แม้แต่จีน ก็ยังให้การสนับสนุนกับประเทศไทยเพราะฉะนั้น ท่านลองไปดูคลิปนี้ก่อนแล้วแอดมินจะบรรยาย นะครับตามคลิปให้ท่านได้ฟัง ในช่วงต่อไปเชิญครับ ครับอันนี้ก็คือนะครับกองทัพประเทศเขมร กำลังจะเคลื่อนย้ายยานเกราะหรือว่ารถถัง ออกจาก นะครับพื้นที่เพื่อจะมาที่ประชิดชายแดน ของประเทศไทย กำลังตรวจเช็คดูอยู่นะครับ สงสัยน้ำมันมันตันบ่หรือว่า เออ หัวฉีดบ่ดีบ่ รถถังคันนี้ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับ เนี่ยกำลังจะเคลื่อนย้าย กองพล หรือว่ากองทัพ ของกัมพูชา นะครับอันนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ กองทัพประเทศเขมร เขมรเนี่ยครับเหิมเกริมมากนะครับเขมรนี่เคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศไทยหรือว่าสยามมาแล้ว สี่ร้อยปี นะครับ สมัยนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งนะครับอันนี้คือกองทัพไทยเป็นยานเกราะ นะครับหรือว่าเป็นรถถังของประเทศไทย ส่วนข้างล่างก็คงจะเป็นรถถังของประเทศกัมพูชาควนกุ๊บ <laughs> โอ้ยเนาะอืมแต่สออนไลน์ ป่านนั่นก็ยังทีมา เลียนขามห้วยได้บ่ละทิศ เออ เลียนขามน้ำได้บ่ นะครับดูรถถังไทยดิเห็นไหมนะครับมันคนละ นะครับเกรด นะครับเพราะฉะนั้นคุณอย่าคิด แม้แต่รถถัง ก็ยังสตาร์ทไม่ติด นะครับ แอดมินจะบอกว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศไทยมาสี่ร้อยปี นะครับสมัยนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหม ขุดหลุมเพาะ ทำบังเกอร์ สุดท้ายก็พังทับหัวอีกเห็นไหมนี่ <laughs> นะครับแอดมินจะบรรยายไปเรื่อยๆนะครับเรื่องราวของเขมรที่จะมาต่อสู้กับประเทศไทย ไม่คิดเลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีบุญคุณต่อประเทศเขมร นะครับ การอพยพเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เขมรกับไทย ได้ประลองฝีมือกัน นะครับ เพราะเหตุผลมาจาก เขาพระวิหาร ปราสาทพนมรุ้งนี่แหละ ที่เขมรนั้นเปิดศึก ยิงประเทศไทยก่อน ส่วนประเทศไทยก็ตอบโต้ด้วย อาวุธสงคราม ปืนใหญ่ ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับยิงเข้าไป ทำลายทหารกองกำลังประเทศกัมพูชาเสียชีวิตทั้งหมดเกือบเป็นหมื่นๆก็ต้องขอเจรจายอมแพ้ หยุดยิงนะครับอันนี้คือบทเรียนมาแล้ว นะครับ สมัยก่อนนะครับประเทศเขมรกัมพูชาเนี่ย เขมรแดงนี่ครับเข้าไปทำลายเขมร เสรี นะครับฆ่าประชาชนตายทั้งหมดเป็นล้านๆส่วนหนึ่งก็แตกตื่นเข้ามาในประเทศไทย ประเทศไทยก็ดูแล ให้ข้าวให้น้ำให้ที่อยู่อาศัย ให้ยารักษาโรค นะครับ เมื่อปีห้าสิบสี่ก็เช่นกัน อันนี้ ประชาชนทั่วไปแล้วเขาจะอยู่อย่างไรเพราะฉะนั้น แม้แต่ประชาชนทั่วไปของประเทศเขมรเนี่ย เข้ามาหากิน ทำงานรับจ้างในประเทศไทย อีกส่วนหนึ่งก็เข้ามาขอทาน นะครับทำเสียหาย ของประเทศไทยหมด ไม่ว่าจะเป็นการขอทานอยู่ตามฟุตบาท คนต่างชาติเขาไม่ได้มองว่าเป็นคนเขมรเขามองว่าเป็นคนไทย ทำให้ประเทศไทยต้องเสียภาพพจน์ นะครับเพราะคนไทย จะไม่มีการขอทานกฎหมายไม่ให้ คนขอทาน แต่เขมรยัง นะครับดื้อดันนะครับเข้ามาขอทานแอบ ขอทานอยู่ในประเทศไทย และก็ลักลอบแอบเข้ามาทำงานในประเทศไทย ผิดกฎหมายก็เยอะ อันนี้ ถ้าดีจริงแน่จริงทำไมถึงไม่ดูแลประชาชน นะครับให้ประชาชนของคนในประเทศอยู่ดีกินดีมีความสุข นะครับเพราะฉะนั้น การกระทำแบบเหิมเกริมของประเทศเขมรนั้น ดูแล้วมันก็คงไม่ใช่ นะครับอันนี้ก็เป็นพยาบาลของประเทศไทยไปดูแลคนเขมรที่อพยพ เข้าสู่ ราชอาณาจักรไทยในสมัยนั้น ข้าวน้ำ ก็ให้กินให้ใช้ ยารักษาโรคอะไรผ้าห่ม เอ่อเครื่องนุ่งห่มนี่แหละทั้งหมดเนี่ยเป็นของคนไทยต้องดูแล คนไทยจะว่าใจดีก็ใช่เพราะ เห็นคน เหมือนกัน นะครับก็ดูตาดำๆเหมือนกันนี่แหละเออก็สงสารโดยเฉพาะเด็กๆนะครับเพราะฉะนั้นการกระทำแบบนี้ของเขมรนั้นถือว่า เป็นการกระทำในไม่รู้บุญรู้คุณ นะครับ สมัยก่อนนะครับเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแอดมินได้พูดสองสองเที่ยวแล้วนะครับรัชกาลที่หนึ่ง ก็ได้นำ นะครับไม่ว่าจะเป็น นักองค์เองนักองค์จันทร์ นักองค์ด้วง แล้วก็นักองค์มูล เมื่อปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เข้ามาดูแลเลี้ยงดูเป็นบุตรบุญธรรมในประเทศไทยแล้วนำเอา ส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านศิลปะการแสดง เอ่อเครื่องนุ่งห่มเครื่องจักสาน การฝีมือทุกอย่าง แม้กระทั่ง นะครับ สิ่งต่างๆที่นำไป นะครับจากสยามนั้น ตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์เอาไป ให้คนเขมรเนี่ย ต้องรู้จักเรียนรู้ นะครับการทอผ้าเป็นอย่างไร ศิลปะการแสดงเป็นอย่างไรไม่ว่าจะเป็นโขนรามเกวียนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้าอาภรณ์หรือสิ่งใดๆทั้งสิ้นแฟชั่นใหม่ๆนำจาก ประเทศสยามไป นะครับเอามา ศึกษามาเรียนรู้ในกรุงสยามหรือว่าประเทศสยาม นะครับให้นักองค์เององค์จันทร์องค์ด้วง ไป ฝึกสอนประชาชนคนเขมร สมัยนั้น สมัยนั้นคนเขมรยังเป็น คนเขาเรียกว่า นะครับข้าทาสบริวารของ ของประเทศไทยอยู่หรือว่าของสยามอยู่ นะครับอันนี้ประเทศไทยนี่ ยินดีที่จะเอามาเลี้ยงดู ทุกอย่างประเทศเขมร พอลืมตาอ้าปากได้ก็ทำเป็นตัว นะครับ ออกฤทธิ์สำแดงกำแหงอวดเก่ง ต่อประเทศไทยมาตลอด ทุกสิ่งทุกอย่าง ดูกองทัพไทย ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถถังไม่ว่าจะเป็น กองทัพอากาศ นะครับ เอฟ สิบหก ทุกอย่าง ถ้าเราจะนะครับถล่มเขมรเนี่ยไม่ถึงสองวันครับเรียบร้อย เพราะฉะนั้นคนเขมรทุกคน ทุกทุกคนที่คิดว่าตัวเองนี่เก่ง คิดดีๆก่อน ก่อนที่จะเปิดกับประเทศไทย อย่าลืมว่าประเทศไทยเรานี้นะครับ ในระบบการรบ เราใช้ระบบดาวเทียม คุณต่างหาก ที่จะเป็นเป้านิ่งให้กับ เจแดม แค่สองเม็ด ก็จบ นะครับเพราะฉะนั้นอย่า เหิมเกริมอย่าก้าวร้าวประเทศไทยจนมากเกินไปจนที่จะอดทนไม่ไหว อันนี้ เอฟ สิบหก กำลังบินขึ้น ลาดตระเวน เพื่อจะไปดู ว่าพื้นที่ตรงไหนเป็นอย่างไร นะครับอันนี้คือ เอฟ สิบหก ของกองทัพไทย กองทัพอากาศไทยนะครับเพราะฉะนั้น คนเขมรเนี่ยคิดอย่างไร นะครับลืมบุญคุณลืมข้าวลืมน้ำ ลืมเสื้อผ้าผ้านุ่งห่มลืมแม้แต่กระทั่งยารักษาโรค ที่คนไทยมอบให้ดูแลประชาชนของเขมร เมื่อปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นเขมรไม่ว่าจะเป็นพม่าลาวก็เช่นกัน ส่วนมากศึกสงคราม บ้านเมืองแตกสลายขาด ก็ต้องอพยพมาอาศัย บารมีของประเทศไทย ซึ่งเป็นบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของประเทศไทยมาตลอด คนไทยก็ยินดีก็ให้การต้อนรับ สงสารเอ็นดู นะครับเพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดเลย ว่าการกระทำแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่ดีต่อคุณ นะครับ เราเป็นประเทศใกล้เคียงประเทศข้างบ้าน เป็นคนใกล้เคียงเหมือนกับ เพื่อนๆนะครับญาติพี่น้องใกล้กัน นะครับจะกระทำอะไรลงไปนั้นก็ขอให้คิดดูก่อน นะครับเป็นการยั่วยุคนไทยมากที่สุดคือเขมร แล้วก็มีอีกสองประเทศสามประเทศ ที่กำลังผลักดัน นะครับทำลายให้ประเทศไทยนี่ ไม่มีความสงบ ทำลายการท่องเที่ยวของประเทศไทย อย่างน้อย มีหุ้นส่วน นะครับเป็นบางกลุ่มบางคน เพื่อจะทำลาย นะครับระบบการท่องเที่ยวของประเทศไทย อันนี้แอดมินรู้สึกว่าหดหู่ใจมาก ที่พวกท่านคิดแบบนี้ ไม่เห็นบุญเห็นคุณต่อประเทศไทย อย่าลืมว่าประเทศของพวกท่านทั้งสามประเทศ ประชาชนพลเมืองทั่วไปนี่ เข้ามาทำมาหากินรับจ้าง เป็นคนงานในประเทศไทย ส่งเงินกลับบ้าน นะครับ ให้พ่อแม่ให้ลูกเมียลูกผัว ญาติพี่น้อง ได้ ใช้ได้กินกัน เป็นบุญคุณ ของประเทศไทยที่จะ พวกท่านต้องพินิจพิจารณาดูให้ดีก่อนว่าพวกท่าน จะรวมหัวกระทำแบบนี้ มันทำประเทศไทยไม่ได้หรอก กองทัพจะเดินได้หนึ่ง อาวุธยุทโธปกรณ์ สอง เงินเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเงินน้อยอาวุธน้อย คุณก็ได้แค่นั้น แต่เชื่อเหลือเกินว่า ประเทศข้างเคียงซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจ คงจะไม่เข้ามา ช่วยประเทศกัมพูชาแน่นอน นะครับเพราะประเทศไทย เป็นประเทศที่มีผลประโยชน์กับประเทศ นะครับข้างเคียงซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจนี่ อย่างมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ระบบการค้า หรืออะไรก็แล้วแต่ประเทศไทยสร้างผลประโยชน์ ระหว่างการค้าร่วมกับ นะครับไตรภาคีของระหว่างประเทศกลุ่มนี้แหละนะครับแอดมินไม่อยากจะบรรยายว่ามีประเทศอะไรบ้าง นะครับเขาไม่มาช่วยคุณหรอก นะครับ อย่างน้อยก็มีประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งที่อวดดีอวดเจ๋ง นะครับเจอเจแดมสักสองเม็ดนี่ก็เรียบร้อยไม่เห็นฝุ่น เพราะฉะนั้นหยุดเสียเถอะหยุดการกระทำหยุดการคิดแบบนี้ นะครับ ถ้าหากว่าคุณจะเริ่มเปิดก่อน ไม่เกินสองวัน เขมรนี่เรียบร้อย ไม่ว่าแต่เขมรนะครับลองลองคิดดู นะครับอย่าลืมว่าประเทศไทย มีกองทัพ หลายภาคส่วน นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้แอดมินก็มีแค่นี้พี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังรายการ นะครับคลิปของลูกทุ่งเมืองชลนั้น ก็ขอความกรุณาให้ท่านช่วย นะครับกดแชร์กดลิงก์กดไลค์ให้กับแอดมินด้วย จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แอดมินจะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ